จะดีชั่วอยู่ที่ตัวเรากำหนด แม้นว่าบทนำชีวิตมิสมหวัง หยุดคิดชั่วแล้วทำดีเป็นพลัง ด้วยกำลังมุ่งมั่นจากตนเอย สวัสดีครับ พบกับคนเล่าไพร ในหุบผาควายตาย ตอนที่ 19 เมื่อคณะสำรวจสายแร่ได้เสบียงแล้ว ก็รอเพียงการแปรรูปให้เสร็จ ถึงจะพร้อมออกเดินทางต่อ ทุกคนต่างพากันอาบน้ำอาบท่าชำระร่างกาย เพราะก็ไม่ได้อาบน้ำกันมาหลายวัน และเตรียมของไว้สำหรับออกเดินทางต่อ ตอนนี้รอเพียงเนื้อเค็มแห้งก็เท่านั้น จึงต้องหยุดเดินทางอีกหนึ่งวัน เวลาได้วิ่งไปช้าๆ จนแดงได้ไปตรวจดูเนื้อเค็มแห้งที่ย่างไว้ เนื้อแห้งได้ที่แล้วครับเจ้านาย คุณวิภพ ดีเลย เตรียมเก็บใส่ถุง พรุ่งนี้เช้ามืดเราจะออกเดินทางกันต่อ และแล้วเวลาก็ได้หมดไปอีกวันหนึ่ง ค่ำคืนนี้เป็นน้อยเลิงกับกันจองที่อยู่ยาม เมื่อปล่อยให้เนื้อเย็นแล้ว แดงกับหิงจึงพากันเก็บใส่ถุงพลาสติกที่เตรียมมา แล้วใส่กระสอบอีกทีหนึ่ง ค่ำคืนนี้ไม่มีอะไรมารบกวน อาจเป็นเพราะการไล่เหล่าทำให้สัตว์ที่อยู่บริเวณนี้หนีหายไปหมด เวลาก็ได้ล่วงเลยไปจนดึก ยามทั้งสองก็ยังไม่เจอเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ยังคงเงียบสงัดอยู่เช่นเคย แล้วก็มาถึงช่วงเช้า กันจองตัดไม้ไผ่มาทำแก้วชงกาแฟทำให้ทุกคนต่างตื่นนอนกันเพราะเสียงฟันไม้ของกันจอง แต่ก็เช้าเสียแล้ว ทุกคนจึงช่วยกันเก็บสัมภาระเพื่อที่จะออกเดินทางต่อไป เพื่อค้นหาแร่ทองคำที่ล่ำลือกัน เมื่อแต่ละคนหาข้าวหาปลาดื่มกาแฟกันแล้ว ก็พากันออกเดินทางต่อทั้งๆที่ตะวันยังไม่ขึ้นดี ยังคงสลัวสลัวอยู่ เพื่อว่าจะมีเวลาในการเดินทางได้นานขึ้น หิงได้เอาแผนที่ออกมากางแล้วพูดขึ้น เฮาต้องไปจะใดก็ได้ครับ เพื่อให้ไปสุดขอบป่านี้ น้อยเลิง ผมว่าเราขึ้นไปบนสันดอยแล้วมองดูขอบป่าว่าอยู่ทางไหน แล้วค่อยไปทางทิศทางนั้นกันดีไหมครับ นายเลิศ ผมเห็นด้วยกับน้อยเลิงนะครับ คุณวิภพ ก็เอาอย่างที่น้อยเลิงว่าแล้วกัน เอาทุกคนออกเดินทางต่อได้ เหล่าคณะสำรวจแร่ได้พากันเดินขึ้นสันดอยเพื่อที่จะดูทิศทางของขอบป่าด้านหน้า เพื่อที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทาง ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็ขึ้นถึง เมื่อถึงจุดสูงสุดจึงทำให้มองเห็นพื้นที่ป่าได้ดีขึ้น นายเลิศดูจากลักษณะของป่าแล้ว คงจะมีแค่ช่องที่เป็นหุบด้านล่างที่เราไปได้ ดูจากเขาที่ขนาบช่องนั้นสูงชันมากคงจะเดินทางลำบาก ถ้าเดินตามเขานั้นคงจะหาที่ลงยาก เราเดินตามช่องเขาด้านล่างน่าจะดีกว่านะครับคุณพิภพ ก็คงต้องเอาแบบนั้นแล้วล่ะเพราะเท่าที่มองดูจุดอื่นก็คงไปไม่ได้ เรารีบลงไปกันเถอะเดี๋ยวจะทำระยะทางได้น้อย เหล่าคณะสำรวจแร่เมื่อปรึกษากันเสร็จ จึงพากันเดินลงไปยังร่องเขา ใช้เวลาราวๆ2 ชั่วโมงก็ลงถึงช่องเขาลักษณะป่าเป็นลำห้วยขนาดใหญ่แต่น้ำไม่ลึกสองข้างห้วยเป็นยอดผายอดเขาสูงชันมากและเป็นหาดทรายขาวเป็นจุดๆมีต้นไคร้ขึ้นข้างน้ำด้านข้างลำห้วยมีเพียงพื้นที่ราบเพียงนิดหน่อย คุณเกริก ดูจากสภาพพื้นที่แล้วคงจะไปเส้นทางอื่นไม่ได้ต้องเดินตามลำธารนี้ไปอย่างเดียวจนกว่าจะเจอจุดที่สามารถเดินขึ้นได้เพราะตอนนี้สองข้างลำธารมันชันไปหมดเลย คุณพิภพ ก็คงต้องอย่างนั้นแล้วล่ะ แต่แถวนี้อากาศดีมากเลยนะครับคุณพ่อมีผีเสื้ออยู่เต็มไปหมดเลย เราต้องไม่ไว้ใจนะลูกเห็นสวยงามแบบนี้อาจมีภัยแฝงอยู่ก็ได้ เหล่าคณะได้เดินตามลำห้วยไปเรื่อยๆจนทำระยะทางได้ไกลแล้ว แต่ก็ยังไม่มีพื้นที่ที่จะเดินบนบกได้เลย ยอดเขาสองข้างยังคงเป็นผาชันอยู่อย่างนั้น เวลาก็ได้เดินมาถึงเที่ยงวันทุกคนจึงวางสัมภาระลงบนก้อนหินใหญ่แล้วแกะห่อข้าวใครห่อข้าวมันออกมาเติมพลังงานให้ร่างกาย เมื่อเติมพลังงานแล้วเหล่าคณะจึงเดินทางต่อ โดยเดินตามลำธารไปเรื่อยๆก็ยังไม่เจอจุดที่สามารถขึ้นจากลำธารได้มีแต่เพียงผาชันกับป่าทึบ แล้วทุกคนก็ได้เดินทางมาถึงจุดที่ไม่สามารถไปต่อได้ ลำธารนี้ไหลมาจนถึงผาชันขวางอยู่และเป็นถ้ำลอดไปแต่ก็ต้องเจออุปสรรคเพราะหน้า จะตอนหน้าฝนน้ำหลากพัดเอาท่อนซุงท่อนไม้หักมากองไว้ปิดปากถ้ำ ถ้าจะปีนขึ้นไปบนผาก็คงไม่ได้เพราะมีสัมภาระมากมายและป่ารกทึบ คุณเกริก ทำไงล่ะทีนี้ จะไปยังไงกันต่อทางก็มีทางเดียวคือต้องลอดถ้ำนี้แล้วเดินตามน้ำไปจะปีนข้ามผาไปก็คงไม่ได้อีกขอนไม้ใหญ่ก็ดันมาอัดกันปากถ้ำอีกคุณพิภพ เลิศนายคิดว่าไง ถ้าจะรื้อขอนไม้ใหญ่ออกก็คงยาก เพราะมันคงหนักมากและอีกอย่างตอนนี้ก็3 โมงแล้ว อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะมืดถ้าเรายังอยู่กันตรงนี้ คืนนี้เราคงพักแรมไม่ได้เพราะไม่มีพื้นที่ที่ตั้งแคมป์ได้เลย มีวิธีเดียวคือต้องระเบิดท่อนซุงด้วยระเบิดแท่งไดนาไมต์ที่เราพกมาด้วยครับ คุณพิภพ ก็คงต้องใช้วิธีนี้แล้วล่ะ เพราะคงไม่มีวิธีไหนเร็วเท่าวิธีนี้แล้ว แต่ก็เสี่ยงอยู่ตรงที่ว่าถ้ำจะได้รับแรงสั่นสะเทือนแล้วถล่มลงมาไหม ดูจากลักษณะหินแล้ว แข็งแรงพอตัวครับ เราระเบิดอยู่ด้านนอกไม่ได้ระเบิดข้างในถ้ำคงไม่ถล่มลงหรอกครับ งั้นก็ลองดูแล้วกัน นายเลิศ แดง แกเอาไดนาไมต์ออกมาสิ แล้วเอาไปยัดตรงกองไม้หน้าถ้ำไม่นานนักเจ้าแดงก็ได้ทำตามนายเลิศสั่งจนเรียบร้อย นายเลิศทุกคนถอยออกห่างหน่อยนะครับหาก้อนหินใหญ่กำบังไว้ก็ดีนะครับ จุดเลยแดง เจ้าแดงจุดสายชนวนไดนาไมต์แล้วจึงรีบจ้ำอ้าวออกมาหลบตรงก้อนหินใหญ่ ไม่นานนักก็เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นกับปนาดก้องป่า เศษไม้ซุงกระเด็นกระจุยกระจายไปคนละทิศละทาง เมื่อเสียงระเบิดเงียบลงนายเลิศกันจองน้อยเลิงจึงเข้าไปตรวจสอบดู กันจองดูแล้วถ้ำน้ำลอดนี้น่าจะไกลอยู่นะครับ เราจะเข้าไปเลยไหมครับ คุณวิภพ ก็คงต้องเข้าไปเพราะยังไงเราไม่มีทางอื่นแล้ว เมื่อคุยกันจบเหล่าคณะสำรวจสายแร่จึงพากันเข้าถ้ำเพื่อที่จะเดินทางต่อเพราะไม่มีเส้นทางที่จะไปแล้วจึงต้องลองเสี่ยงเดินเข้าถ้ำดู ว่าจะทะลุออกตรงไหน ทุกคนได้นำไฟฉายออกมาเปิดดูว่าถ้ำนี้จะทะลุออกที่ใด ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงก็เห็นแสงด้านนอกริบหรี่ทางในถ้ำเป็นเพียงน้ำไหลผ่านพื้นเป็นทรายตื้นๆและโชคดีถ้ำไม่มีทางแยกถึงจะคดเคี้ยวอยู่บ้างเมื่อเหล่าคณะได้เดินทางมาจนเห็นแสงด้านนอกแล้วจึงเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นเพื่อออกจากถ้ำเพราะบรรยากาศในถ้ำนั้นอับชื้นมากจนแต่ละคนรู้สึกอึดอัด เมื่อทุกคนได้เร่งฝีเท้าแล้วไม่นานก็มาถึงปากถ้ำอีกด้านหนึ่ง บริเวณปากถ้ำมีลำห้วยตัดลงมาอีกลำห้วยหนึ่ง เมื่อหิงได้มองไปทางปากลำห้วยนั้นก็เห็นอะไรบางอย่างสะท้อนแสงออกมาจึงเดินไปดู แล้วหิงก็พูดขึ้น นายเลิศนายเลิศอันนี้มันทองคำนี่ครับสิ่งที่หิงได้เดินไปดูนั้นเป็นก้อนทองคำที่มีขนาดเท่านิ้วก้อยที่โดนน้ำเซาะแล้วไหลลงมากองบนพื้นทราย นายเลิศ ได้เดินเข้าไปดูแล้วจึงพิจารณาดูแล้วจึงพูดขึ้นทองคำจริงๆครับคุณวิภพ แสดงว่าที่ล่ำลือกันคงจะเป็นเรื่องจริง และแถวนี้ก็เป็นป่าหินผาผสมกับป่าดงดิบไม่เหมือนที่เราเดินผ่านมาเลยผมว่าคืนนี้เราคงต้องหาที่พักแถวปากถ้ำนี้ก่อนละครับเพราะดูจากแถวนี้ไม่ลาดชันเหมือนปากถ้ำฝั่งนู้น ที่ราบก็เยอะกว่า ได้ได้เราพักกันที่นี่ก่อนเย็นนี้ถ้าไปต่อก็คงจะมืดจะค่ำซะก่อน หิง แล้วทองก้อนนี้จะทำจะใดต่อครับนาย คุณวิภพ กำลังจะบอกออกไปว่านายเจอก็เป็นของนายแต่แล้วก็โดนคุณเกริกพูดดักหน้าไว้ เอามานี่ให้ฉันเก็บไว้ศึกษาก่อน ว่าแล้วก็หยิบโหลแก้วออกมาแล้วรีบเดินไปหาหิงให้หิงเอาใส่ในโหลแก้วนั้น คุณวิภพเมื่อเห็นแบบนั้นจึงรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อยว่าทำไมต้องมาเอาของที่ลูกน้องตนเจอด้วย แต่ก็เพียงแต่ได้แต่คิดอยู่ในใจเพราะเป็นหุ้นส่วนกันถ้าพูดอะไรไม่คิดออกไปคงยังไม่เป็นการดีแน่ บริเวณปากถ้ำกับปากลำห้วยที่เจอก้อนทองนั้นเป็นที่ราบเหมาะแก่การพักแรมถึงจะมีก้อนหินเยอะหน่อยแต่ก็พอมีจุดให้กางเต็นท์ และผูกเปลเยอะอยู่ ทุกคนต่างแบ่งหน้าที่กันบ้างก็ไปหาฟืนบ้างก็ช่วยกันกางเต็นท์ให้เหล่านายจ้าง ไม่นานนักท้องฟ้าก็มืดลงการตั้งแคมป์ก็ได้สิ้นสุดลงและเช่นเคยกันจองกับน้อยเลิงเปลี่ยนกันอยู่ยามคนละครึ่งคืนเพราะสองคนนี้เป็นมือดีของคณะเมื่อเข้าป่าลึกยิ่งต้องพึ่งพาสองคนนี้แต่ละคนต่างพักผ่อนเอาเสื้อผ้าเปียกน้ำมาย่างไฟให้แห้งบ้างก็ทำกับข้าว ส่วนเรานายจ้างแดงก็ได้ไปเก็บผักกรูดข้างลำห้วยมาทำแกงส้มใส่เนื้อแห้งให้นายจ้างกิน ค่ำคืนนี้มีลมหนาวเอ่ยๆพัดยอดไม้ไหวๆเสียงแมลงกลางคืนยังคงร้องแทรกเสียงถ่านไฟแตกเพลียๆเมื่อบรรยากาศเริ่มดึกสงัดลงน้ำค้างหล่นกระทบผ้าใบดังเปาะแปะแต่ละคนก็ได้ล้มตัวลงนอนพักผ่อน กันจองผู้อยู่ยามช่วงครึ่งคืนแรกยังคงเดินตรวจตาดูความผิดสังเกตในบริเวณแคมป์เพื่อรอเวลาเปลี่ยนยามกับน้อยเลิง ในครึ่งคืนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีเพียงเสียงหนูหวายและเสียงหอนหรือเม่นขนาดเล็กชอบทำรูอยู่บนหินผาตามซอกหินใหญ่วิ่งไปมาออกหากินกลางคืน เวลาได้เดินมาถึงตีหนึ่งกว่าเกือบเกือบตีสอง น้อยเลิงได้ลุกมาแล้วเดินไปลำห้วยใช้มือกวักน้ำล้างหน้าล้างตาเพื่อจะมาอยู่ยามต่อจากกันจอง จองตัวไปนอนเตอะเดี๋ยวข้าอยู่แตน ได้ได้ระวังตัวเนื้อเปื่อน กันจองได้กลับไปพักผ่อนเปลี่ยนเป็นน้อยเลิงอยู่ยามอีกครึ่งคืนแทน เช่นเคยน้อยเลิงผู้ชอบหาอะไรมาย่างแก้เหงาคั่นเวลา ก็ได้ไปจับปูผากับเอาสันมีดทุบหัวปลากั้งที่ขึ้นมาเล่นน้ำ มาย่างกินเล่น เวลาได้เดินไปประมาณ2 ชั่วโมงก็บังเกิดแสงสว่างเป็นดวงใสๆไหลตามหน้าผาปากถ้ำ เหมือนที่เคยเห็นตอนตั้งแคมป์กันอยู่ที่ห้วยผีร้องเลย น้อยเลิงเห็นแบบนั้น จึงไปปรึกษากันจอง และเดินไปปลุกกันจอง จอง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  กันจองได้ตื่นขึ้นมาแล้วเอ่ยถามน้อยเลิงไป มีอย่างเลิง ข้าเห็นแสงเหมือนตอนเฮาอยู่ห้วยผีห้อง กันจองเฮาลองไปพอเตอะเพื่อเป็นอย่างบางอย่างที่อยากปะเฮา ทั้งสองเพื่อนเกลอจึงกั้นใจเดินเข้าไปดูใกล้ๆเดินลุยน้ำไปยังปากถ้ำพอเข้าไปในระยะใกล้ก็เห็นเป็นก้อนดำๆเล็กกว่ากำปั้นแต่เปล่งแสงใสสว่าง พอก้อนนั้นเห็นสองคนเข้ามาใกล้จึงกระเด้งไปกระเด้งมาและยังไม่มีวี่แววเป็นอันตรายใดๆกันจองพูดขึ้น สงสัยอยากพบพวกเฮาคนใดคนหนึ่งแน่ แล้วกันจองจึงภาวนาขึ้น หากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอยากมาอยู่กับพวกลูกพวกหลานสองคนหรือคนใดคนหนึ่ง ก็ขอให้ลอยไปอยู่บนมือของคนนั้น สาธุ แล้วน้อยเลิงกับกันจองก็ได้แบมือขวานั้นแล้วยื่นออกไป ไม่นานนักก้อนกลมดำนั้นก็ได้กระเด้งลอยลงมาหากันจองแต่ก็ไม่ได้ลอยลงมาที่มือกันจองแต่กลับลอยเบี่ยงมาทางน้อยเลิงแล้วมาหยุดบนมือของน้อยเลิงแทน เมื่อมาหยุดบนมือของน้อยเลิงแล้ว แสงก็ได้ดับไป ก้อนกลมๆนั้นอยู่ๆก็กลายเป็นของเหลวเหมือนวุ้นแล้วซึมลงไปในมือของน้อยเลิง น้อยเลิงตกใจจึงพยายามสลัดมือข้างนั้นอย่างแรงแต่ก็ไม่ออกมันได้ซึมเข้าไปในร่างกายของน้อยเลิงแล้ว กันจองเห็นน้อยเลิงกังวลจึงพูดขึ้น บ่ต้องตกใจเลิงข้าว่าน่าจะเหมือนคนเฒ่าคนแก่ว่านี่อาจจะเป็นของเลือกเจ้า ตัวอาจจะเป็นเจ้าของเก่าในจาติก่อนก็ได้ เมื่อน้อยเลิงได้ยินเพื่อนสนิทพูดแบบนั้นจึงค่อยๆคลายความกังวลลง น้อยเลิง จอง ตัวบดีเอาเรื่องคืนนี้ไปเล่าให้ใครฟังเนอะหู้แค่เฮาสองคนปอ กันจองได้ ตามใจเลิงเลยละกัน เมื่อเหตุการณ์ได้ผ่านไปแล้วกันจองกับน้อยเลิงจึงกลับขึ้นไปยังแคมป์ กันจองนั้นได้กลับไปนอนตามเดิมส่วนน้อยเลิงก็ได้อยู่ยามต่อไป แต่ในใจก็คิดเป็นกังวลว่าสิ่งที่เข้าไปในตัวตนนั้นจะก่อเกิดอันตรายต่อตนเองหรือไม่ น้อยเลิงเฝ้ายามอยู่สักพักก็บังเกิดมีอะไรบางอย่างเดินมายืนอยู่ข้างลำห้วยที่หิงเจอทอง เมื่อน้อยเลิงได้กระชับปืนอยู่ในท่าเตรียมพร้อมแล้วจึงค่อยๆย่องเดินไปดู สิ่งนั้นคือเงาคนแต่ไม่เห็นใบหน้า น้อยเลิงทำใจดีสู้เพราะดูแล้วเหมือนไม่ได้มาทำอันตราย แล้วน้อยเลิงจึงถามออกไปเบาๆท่านเป็นไผมีหยังถึงได้มาที่นี้ เงานั้นได้ตอบไปเบาๆว่า ข้าแค่จะมาบอกเจ้าว่า สิ่งที่ได้เข้าไปในร่างกายเจ้านั่น เจ้าบ่ต้องกลัว เจ้าเป็นนายเก่าของมัน ข้ารอส่งมอบฮือนายเก่าเหล็กไหลนี่จะอยู่กับเจ้าเต้าวันตาย พูดจบแล้วจึงหายตัวไปช้าๆเมื่อน้อยเลิงรู้ว่าสิ่งที่เข้ามาในร่างตนนั้นคือเหล็กไหล จึงรู้สึกดีใจเพราะตนไม่เคยเจอแบบนี้ได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่ากัน แต่ตนกลับมาได้เจอด้วยตนเอง น้อยเลิงได้อยู่ยามต่อไปจนเวลาล่วงเลยมาถึงยามเช้าเสียงนกป่าหลากหลายชนิดออกหากินยามเช้าร้องระงมป่า ทุกคนต่างตื่นนอนลงไปล้างหน้าล้างตาตรงลำห้วย น้อยเลิงกับกันจองเพื่อนเกลอก็ไม่ได้เล่าเรื่องที่เจอเมื่อคืนให้ใครฟังสักคน มีเพียงแต่มองหน้ากันแล้วช่วยคนอื่นๆเก็บสัมภาระกัน และน้อยเลิงก็ไม่ได้เล่าเรื่องเงาลึกลับนั้นที่ได้ปรากฏตัวมาบอกว่าสิ่งที่เข้าไปในร่างกายน้อยเลิงนั้นคือเหล็กไหล ของดีที่ใครๆก็อยากได้กันจนต้องทำเรื่องแย่ๆเพื่อแย่งชิงมาเป็นของตนก็นักต่อนัก แต่น้อยเลิงนั้นกลับได้มาอย่างง่ายดาย อาจเป็นเพราะชาติก่อนคงจะมีบุญกับเหล็กไหลนี้ เมื่อของสัมภาระถูกเก็บจนหมดแล้วทั้งทีมจึงปรึกษากันว่าจะไปทางไหนต่อไปนายเลิศ ได้ให้ข้อเสนอขึ้น ผมมีความคิดเห็นว่าลำห้วยนี้อาจจะเชื่อมต่อกับหุบผาควายตาย ผมสังเกตดูว่าลำห้วยนี้ยังมีเศษทองคำเล็กๆตอนผมไปล้างหน้าเมื่อกี้ คุณเกริก อะไรนะยังมีเศษทองอยู่ในลำห้วยหรอ ถ้ารู้งี้เมื่อวานไปโดนดูคงจะเจอเยอะแน่ๆ คุณวิภพ ไม่ต้องห่วงหรอกเกริกถ้าห้วยนี้เชื่อมต่อกับผาควายตายจริง ยิ่งเราเดินขึ้นไปลึกจนสุดขุนห้วยเราอาจจะเจอสิ่งที่เราไม่คาดคิดมากกว่านี้ก็ได้ เอาตามนี้แล้วกันพวกเราจะเดินขึ้นลำห้วยที่แยกลงมาปากถ้ำนี้ขึ้นไปหวังว่าการตัดสินใจครั้งนี้คงจะไม่ผิดพลาดนะ ไป หิงนำขบวนไป เหล่าคณะสำรวจแร่ได้พากันเดินขึ้นห้วยไป โดยสันนิษฐานว่าลำห้วยนี้น่าจะไปเข้าสู่หุบผาควายตายเป็นแน่ หารู้ไหมว่ายิ่งเข้าใกล้หุบผาควายตายมากเท่าไหร่อันตรายก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ขอจบตอนที่19ก่อนนะครับแล้วพบกับหุบผาควายตายตอนที่20กันใหม่สวัสดีครับ